สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่แดนเนรมิต ใกล้ๆกับเซ็นทรัลลาดพร้าวครับผม ก็อยู่ติดกับรถไฟฟ้าเลยครับ แล้วก็นี่ครับเป็นตลาดตอนกลางคืนจ๊อดแฟร์ครับผม เพิ่งเปิดตอนประมาณปลายเดือนเมษาครับเกือบสิ้นเดือน บรรยากาศเป็นประมาณนี้ครับ ก็เดินทางค่อนข้างสะดวกครับ นั่งรถไฟฟ้ามา และรอบข้างก็เป็นคอนโดทั้งนั้นเลยครับ ก็แต่ก่อนที่นี่เป็นสวนสนุกนะฮะ ประมาณนี้ฮะ ก็หลายร้านก็ยังไม่เปิดนะฮะ เพราะว่ายังต้องใช้เวลาเตรียมตัวเนาะ อย่างร้านเล้งอะไรอย่างงี้ เนี่ยคนก็มาถ่ายรูปเพียบเลยครับ เดี๋ยวเราจะพาดูคร่าวๆว่ามีร้านอะไรบ้าง เขาจะแบ่งโซนเป็นโซนอาหารกับโซนของใช้นะครับ ส่วนใหญ่คนที่เดินก็มาเดินก็เป็นวัยรุ่นซะส่วนใหญ่ครับ เป็นต่างชาติก็มีประมาณหนึ่งแต่ไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นครับอืมนั่งโต๊ะมีเยอะนะครับ ค่อนข้างเป็นระเบียบ อันนี้กรุงเทพมั้งเนี่ย อันนี้ อ๋อ ขายซี่โครงหมูครับ แล้วก็ส้มตำเนี่ยครับ แล้วก็ยืนถือกันประมาณนี้ เป็นปกติอยู่แล้ว เนี่ยกุ้งตัวใหญ่ๆ กุ้งกั้งอะไรอย่างเงี้ย น้ำผลไม้ มันก็จะจะแตกออกมาได้ไม่เยอะมากครับ ก็แต่ก็ถือว่ามีหลายล็อกอยู่นะ เป็นสิบล็อกนะครับในการเดิน แล้วคนก็มานั่งกินอาหารอะไรกันตรงสนามหญ้าเยอะพอสมควรครับ นี่ครับ ออริชิม ก็ร้านพวกนี้เกิดจากตลาดกลางคืนนี่แหละฮะที่จอดรถในในสถาในแดนเนรมิตก็เต็มแล้วนะครับ ก็ต้องไปจอดที่กองปราบข้างๆครับผม ก็รับจอดเหมือนกัน นี่ครับ อันนี้ล็อกอาหารข้าวเหนียวมะม่วงครับ ลูกชิ้นปลา แล้วก็เนี่ยครับต้องมีอาหารโชว์ก่อนเนี่ยครับนี่ก็มีเล้งกระดูกหมู เนี่ยของคู่ตลาดรถไฟเลย โอเคครับ ขอบคุณครับ จบแล้ว